อัปเดตสถานการณ์ปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยผันผวนมากนะครับนะ ขึ้นแน่ๆนะครับ ส่วนลงเนี่ยลงไม่มีนะ มีแต่ขึ้นกับขาดนะครับ เวลานี้นะครับสถานการณ์ของยูเรียนะครับ บางค่ายหรือค่ายใหญ่ๆเนี่ยนะ ของขาดชั่วคราวนะครับ กระท่อนกระแท่นนะครับ แล้วเรือลำใหม่มาเนี่ยมีทีท่าว่าราคาจะแนวโน้มสูงขึ้นด้วย หรือบางค่ายนะครับมีการจำกัดนะครับจำนวนแล้ว เพราะว่าดูสถานการณ์แล้วเนี่ยอาจจะไปต่อหรือของอาจจะไม่พอใช้นะครับ อาจจะไม่พอจำหน่ายให้นั้นเนี่ยช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้ไนโตรเจนนะครับเฮียแนะนำว่าให้สต็อกเอาไว้บ้างนะครับ ส่วนปุ๋ย NP หรือ NPK 16 20 หรือสูตรเสมอนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่ากระท่อนกระแท่นจริงๆนะครับนะต่อให้ขึ้นถ้าขึ้นแล้วมีของก็ดีนะครับ แต่เวลานี้นะครับขึ้นด้วยนะครับ แล้วของก็กระท่อนกระแท่นด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดือนกรกฎาถ้าใครใช้ปุ๋ยนะครับในเดือนกรกฎาเฮียแนะนำว่าช่วงต้นเดือนให้รีบซื้อไว้ซะนะครับ เพราะว่าช่วงกลางเดือนไปแล้วเนี่ยของอาจจะช็อตหรืออาจจะขึ้นด้วยนะทั้ง2อย่างนะแล้วหลังจากนี้นะครับเฮียจะอัปเดตสถานการณ์ถี่ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าต้องบอกเลยว่าผันผวนแล้วก็สวิงจริงๆนะครับนะใครชอบคลิปแบบนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เฮียด้วยนะครับขอบคุณครับ